สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการสมัครเว็บ ในการจด Domain Name แล้วก็ Hosting นะครับในการอัพไฟล์ระบบนะครับ อันดับแรกนะครับผมขอแนะนำเว็บเป็นเว็บ Hostatom นะครับก็พิมพ์ Google นะครับว่า Hostatom นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าลิงก์ตัวนี้นะที่มันจะเขียน ดับเบิลยู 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 ดอท hostatom ดอท คอม นะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่เคยล็อกอินนะครับให้ไปที่เมนูนี้ครับ Client Login นะครับเพื่อทำการสมัครสมาชิกก่อน แต่ถ้าใครมี สมัครอยู่แล้วนะครับ ก็ล็อกอินด้วย username ของตัวเองได้เลย แต่ถ้ายังไม่เคยสมัครนะครับ ให้กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เข้าระบบมาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก Domain Name นะครับ จด Domain Name ใหม่นะครับ จดทะเบียน Domain Name ใหม่นะ ทีเนี้ยช่องตรงเนี้ยให้เราพิมพ์ Domain Name ที่เราต้องการไม่ต้องมี www นะครับ เช่นผมต้องการคำว่า ชื่อตัวเองนะครับ .com แบบนี้นะ กดค้นหาดูก่อนนะครับ เขาจะค้นหากฤษดา .com เนี่ยไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าถูกใช้ไปแล้วนะครับ เขาก็จะแนะนำเป็น .net เนี่ยใช้ได้นะในราคาเท่านี้บาท .com เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสีเขียว เพราะว่ามันมีคนจดไปแล้ว ถ้าถ้าเป็นกฤษดา .net อย่างเงี้ยได้ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เช่น เราอาจจะเติม เก้าสิบเก้าไหม .com สมมติถ้าเราต้องการนะครับ กดค้นหาใหม่ นะครับ ถ้าใช้ได้มันจะขึ้นราคาบอก เราก็กดใส่ลงตะกร้าแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ให้กดไปที่คำว่าชำระเงินครับชำระเงิน นะครับ อันนี้คือราคาต่อปีนะครับ เฉพาะ Domain Name ทีเนี้ยถ้าเราจะเอา Hosting Hosting เนี่ยเป็น เครื่องมือในการฝากไฟล์ระบบ เช่นเรามีตัวระบบของเราอยู่ หรือว่าไฟล์ html ที่เป็นเว็บไซต์เนี่ยอยากเอาขึ้น host ด้วย ต้องมี Hosting ด้วยนะครับ แต่โดเมนเนี่ยเป็นช่องทางเป็นหรือเป็น ยู อาร์ แอล ในการเข้าระบบนั่นเอง คุณยังไม่มี Hosting กดเพิ่ม Hosting ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับ ซึ่งแต่ละราคาเนี่ยจะมีความต่างกันนะครับ เช่น ถ้าเป็นราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ จะมีได้อยู่หนึ่งเว็บไซต์ แล้วก็ปริมาณพื้นที่จัดเก็บอยู่ที่ สิบ กิกนะครับ แต่ถ้าต้องการ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พื้นที่จัดเก็บอยู่ที่ ห้าสิบ กิกได้รองรับได้ สิบ เว็บไซต์ ผมแนะนำตัวราคาตัวนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่จัดเก็บค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็ราคาจะค่อนข้างคุ้มหน่อยตรงนี้นะครับ ก็สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อตอนนี้ ทีนี้เขาก็จะบอกว่าอ่า hosting ของเราเนี่ยให้เอาเข้าโดเมนนี้ใช่ไหม เราก็กดใช้โดเมนนี้แหละที่เราเพิ่งเลือกไปเมื่อสักครู่ อ่าระบบก็จะ verify ให้ ทีเนี้ย เขาจะสรุปราคาตรงนี้ให้ อันนี้คือราคา Hosting อย่างเดียวนะ ยังไม่รวมโดเมนนะครับ เป็นราคาที่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ทีนี้ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรเลือกตัวนี้เลย จะมี สอง ตัวให้เราเลือกตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ กดดำเนินการต่อนะดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะครับจะเข้ามาในหน้าตรวจสอบและชำระเงินนะครับตัวนี้นะครับจะมีรายการที่เราต้องชำระเงิน สอง ตัวนะครับ เป็นเว็บ Hosting กับตัวโดเมนที่ลงทะเบียนนะครับ ราคาก็จะตามนี้ แต่พอรวม แวต รวมอะไรแล้วนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ ราคานี้เลยนะครับ กดชำระเงินนะครับ พอเราเข้าตอนขั้นตอนการชำระเงินนะครับ จะมีช่องทางการชำระอยู่ประมาณ สาม ช่องทางนะครับ เป็นเครดิต แล้วก็ คิว อาร์ Payment แล้วก็โอนผ่านธนาคารตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ PayPal นะครับ ซึ่งแนะนำเป็นตัว คิว อาร์ ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนจ่ายได้เลย นะครับ กด ยืนยันตรงนี้นะ แล้วก็กดชั้นอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ กดยืนยันนะครับขั้นตอนนี้ผมไม่ขอทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการชำระเงิน เพราะว่าผมมีโดเมนอยู่แล้ว พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูตรงบริการนะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยนะครับ บริการของฉันนะครับ หลังจากชำระเงินเรียบร้อยเนี่ยต้องรอประมาณไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ให้ทาง Hostatom เนี่ยเขาตรวจสอบนะครับ จนกว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นติ๊กสีเขียวแบบนี้นะครับ มันถึงจะเข้าไป manage ได้ ทีนี้เราก็เลือกเลือกอ่าโดเมนที่เราลงทะเบียนไว้ สมมติว่า ของผมเป็นตัวนี้เอ่อเป็น อ่าเป็นเว็บโรงเรียนผมแล้วกันนะครับ ตัวนี้ นะก็กด ก็กดโดเมนที่เราเลือกนะครับ แล้วกดมันจะมีคำว่า manage domain กดตัวนี้เลยนะครับ manage domain นะ เขาก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องมีการตั้งค่าอยู่ประมาณ สองสาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือนะครับ เป็นตัว database นะ database ถ้าจะเอาระบบบริหารจัดการสถานศึกษาไปใช้นะครับ ต้องไปสร้าง database ก่อนนะครับ กด database นะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้กด add database นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่มีนะ ทีนี้ database name นะครับ ให้เราตั้งชื่อตรงนี้ แต่ว่าค่า default เริ่มต้นอ่ะ มันจะเอาชื่อโดเมนเรามามาแปะด้วย อันนี้ลบไม่ได้นะครับ เราก็พิมพ์สมมติว่าผมพิมพ์ว่า test ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น database นะ หรืออาจจะพิมพ์เป็นอ่า school ก็ได้ school นะครับ จากนั้นนะครับ relate site นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรนะ นะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ database username นะครับ username ตัวนี้มันก็จะมีค่านี้แปะมาด้วย เราก็ตั้งชื่อนะครับ เช่น เราพิมพ์ต่อว่า admin นะครับ สมมตินะ password นะครับ password เนี่ยเราต้อง ตั้งให้มันยากๆนะครับ ตรงตามเงื่อนไขการตั้งรหัสก็คือมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อักขระพิเศษความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ อยู่รวมกันทั้งหมดนะครับ หรือถ้าไม่นี่ก็ generate ให้ก็ได้แล้วกดดูนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องคัดลอกไว้ดีๆนะครับ คัดลอกไว้ดีๆนะ จากนั้นเนี่ยนะครับกด create database นะครับ create database นะครับ ทีนี้กลับมาที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเอาไฟล์ระบบนะครับมาใส่ไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็น subdomain นะครับ อยากคลิก npk dot ac dot th เนี่ยเข้าเลยนะครับ ตามชื่อเลยเนี่ยเข้าไปลิงก์ระบบเลย ให้เราเอามาวางในโฟลเดอร์นี้นะ http doc นะครับ ตัวนี้ลบอันนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาโปรเจกต์มาวาง ในส่วนของอีกอันนึงก็คือผมจะทำเป็น subdomain ไว้นะครับ ก็เลยเติม sc dot nkp นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอามาวางไว้ในเนี้ยนะครับ มันก็เลยจะเวลาเข้าโดเมนก็ต้องพิมพ์ sc ด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากพิมพ์ตรงเนี้ย เราอยากเข้าเลยนะครับ เป็นโดเมนหลักเลยนะครับ ก็เอามาวางไว้ใน http docs นะครับอ่ะสมมติผมเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมเอาวางไว้ตรงนี้ ให้มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ เครื่องหมายบวกนะเข้ามาที่ http doc นะ เครื่องหมายบวกนะครับ ถ้ามีงานอะไรอยู่ตรงนี้ลบออกก่อนนะ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกนะครับ ผมขออนุญาตไม่ลบนะ ผมจะสาธิตเฉยๆนะครับ กด Upload ไฟล์นะครับ มันเป็นไฟล์ zip นะครับ เอาไฟล์ zip เข้ามาอย่าเพิ่งแตกไฟล์นะนะครับ ไปหาตำแหน่งจัดเก็บนะ ผมเอาไว้ตรงนี้ก็กดตัวนี้แล้วกด Upload ได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ จนขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้งานของเรามาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ติ๊กถูกตัวนี้นะ แล้วไปที่ archive นะครับ archive ตรงนี้นะ ติ๊กถูกตรงนี้ก่อน เลือกไฟล์ก่อนเราจะทำการแตกไฟล์นะครับ กด extract file นะครับ extract file ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ กดโอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา สอง อันนี้ อันเนี้ยลบออก แล้วก็ไฟล์ zip เนี่ยลบออก ติ๊ก สอง อันนี้นะ นะครับ จากนั้นไปที่ remove ครับ กด yes ครับ ทีนี้เราจะเหลือแค่โฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์เดียว จริงๆ อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มี แต่ผมต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับโดเมนของผม อันนี้เป็นที่ใช้จริง จริงๆ มันต้องเหลือแค่ตัวนี้ละ ทีนี้เราจะเอาเข้าแบบนี้ไม่ได้ เรากดเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เราต้องย้ายทั้งหมดเนี่ยออกมาไว้ส่วนนี้นะครับ ก็คือกดเข้าไปในนี้ก่อน เลือกทั้งหมดนะครับ เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ กด move ครับ move จากนั้นเลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ http docs นะครับ กดโอเคครับ เขาจะทำการย้ายงานทั้งหมดออกไปแล้วนะครับ กดย้อนกลับปุ่มสีเขียวนี้นะนะครับ เราก็จะกดเข้าไปในนี้จะไม่มีอะไรละโฟลเดอร์นี้อ่าโอเค ทีนี้เราก็ลบตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ กดลบออกไปได้เลยนะ remove ครับ yes ครับ ทีนี้ไฟล์ที่เราต้องแก้ไขอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือไฟล์เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ไปที่ เอ พี ไอ นะ โฟลเดอร์ เอ พี ไอ นะครับ หาไฟล์นี้ครับ db underscore connect php กดเปิดขึ้นมาครับ แก้ไขในนี้ได้นะครับ แก้ไขในนี้ได้ ทีนี้ root ตัวนี้คืออะไร root ตัวนี้คือ เราจะแก้ สาม บรรทัดนี้นะครับ database name username password ของ database นะครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับ ส่วนของ database นะครับ เราก็ไปตรง connect info นะครับ connect info เราก็คัดลอกครับตัวนี้ครับ database name username แล้วก็ password ที่เราตั้งนะครับ เราก็เอามาเปลี่ยนนะครับ สาม ส่วนนี้นะ เอามาเปลี่ยนนะครับ เราตั้งอะไรไว้นะครับ กลับไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ A P I แล้วก็หาไฟล์ db underscore connect php แล้วก็เปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ database name username ที่เราคัดลอกมา แล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน กดบันทึกตรงนี้นะ save นะครับ save นะครับ เรากลับย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ จะหาไฟล์อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า database complete setup sql นะครับ กดตัวนี้ขึ้นมา ให้เรากดหนึ่งครั้งแล้ว Ctrl A นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ หรือ Ctrl C ก็ได้อ่าคัดลอกนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เราจะเอาตัวนี้ไปรันในฐานข้อมูลนะครับ ก็คือกลับไปที่ database นะครับ แล้วไปที่เลือกคำว่า php myadmin ครับ php myadmin นะครับ ให้เราหา database ของเรานะครับ สมมุติว่าผมตั้งแบบนี้ปุ๊บ อ่ากดมาที่กดชื่อ database ก่อนนะครับ แล้วมันจะยังไม่เจอตารางแบบนี้หรอกนะครับ ยังไม่เจอนะ จะมีแค่ชื่อ database แบบนี้ จากนั้นกด เอส คิว แอล นะครับ เอส คิว แอล จะเจอช่องรันคำสั่ง แล้วก็เอามาวาง Ctrl V ตรงนี้ ประมาณเนี่ยฮะบรรทัดอยู่ที่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันห้าจุดห้า ก็เลยมีบรรทัดอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเพิ่มขึ้นเป็น หก เป็นเวอร์ชันเจ็ด อะไรเงี้ยก็จะบรรทัดก็จะเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าเวอร์ชันมีการอัปเดตนะครับ กด go นะครับ go นะครับ เราก็รอจนกว่ามันจะขึ้นเสร็จนะครับ เสร็จสมบูรณ์เราก็จะได้ตารางนี้ขึ้นมาก็ refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้งนะครับ refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้ง ทีนี้ถ้าเรา run database เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเลยอยากทดสอบลองเข้าเว็บไซต์นะครับ เราก็กดมาที่เว็บไซต์ and domain ตรงนี้นะนะครับ แล้วมันจะขึ้นโดเมนเราตรงเนี้ย preview กดได้เลยนะครับ open in web นะครับอ่า open in web ของผมเนี่ยชื่อโดเมนหลักเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์โรงเรียนนะฮะ ชื่อโรงเรียนอ่าชื่อโดเมนหลักมันจะเป็นตัวนี้ แต่ว่าตัวระบบเนี่ยผมใช้เป็น subdomain จะมีคำว่า sc อยู่ด้านหลังด้วย sc ไม่มี www นะครับ แบบนี้ ก็จะเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้เรากดรหัสผ่านนะครับ ค่า default เริ่มต้นมันจะเป็น username เป็น admin password ก็จะเป็น admin หนึ่ง สอง สาม สี่นะก็จะเข้ามาได้ ทีนี้ถ้าเกิดกรณีเราอยากเปลี่ยน password ของ admin นะครับ หรือว่า user ของ admin นะครับ ให้กลับมาที่ตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ database นะเอ่อ database ตรงนี้นะครับ หรือว่าด้านข้างนี้ก็ได้ database นะครับ แล้วไปที่ php myadmin นะครับ ก็ ล็อกอินเข้า พี เอช พี MyAdmin ก็จะเด้งมาหน้านี้ ทีนี้ ให้เราหาตารางชื่อว่า user นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาจนสุดแล้วเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ ให้เลื่อนกลับขึ้นไปแล้วดูตรงนี้ครับ เนี่ยกดลูกศรอันนี้มันจะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าที่สองนี่ครับ ตารางมันเยอะนะครับ ไปที่ user นะครับ แล้วเราหา user ที่เป็น ผู้ดูแลระบบตรงนี้นะครับ ผู้ดูแลระบบนะ แล้วเรา มาเปลี่ยน password ตรงนี้นะ password นะครับ จาก admin แล้วก็ admin หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราก็กด edit นะ edit ต้องล็อกอินด้วย root user นะ root นะครับ เราก็เลื่อนมาครับ ตรงนี้ฮะ password นะ มันจะมี username ดูดีๆนะ ตรงนี้ username กับ password role ตรงนี้ไม่ใช่นะ role คือสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ของเขาคือ admin อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ username กับ password username เราจะตั้งอะไรล่ะก็แล้วแต่เรานะครับ password จะเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนี้ นะครับ ถ้าเราจะตั้งใหม่เช่น สี่ หก เจ็ด แปด สมมติตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด พอได้แล้วนะครับ กด go ตรงนี้นะ ด้านขวา นะครับ go ตรงนี้นะ มันก็จะทำการบันทึกให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ลองเข้าด้วย username ใหม่ มันก็จะเข้าได้นะครับ password ใหม่ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนการใช้งานระบบต่างๆ ก็ มันจะมีคู่มืออยู่เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ลองกดนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ชื่อตรงนี้ จะดึงมาได้จาก จัดการผู้ใช้งานคือเราต้องมาเพิ่มคุณครูก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาตรงนี้มันถึงจะเห็นนะครับ เห็นรายชื่อตรงนี้ขึ้นมา เราต้องมาเพิ่มผู้ใช้งานก่อนนะครับ ตามสิทธิ์นี้นะ นะครับก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ